วันนี้หนูเอลีนได้รถใหม่ ซึ่งเป็นรถของแถมผลิตภัณฑ์นม ซึ่ง ผู้ค้าได้นำรถของแถมนี้มาขายที่ถนนคนเดินหนองฮ่อ หนูเอลีนก็ชอบมากเลยนะครับ ไม่ยอมปล่อยรถคันนี้เลย ใหม่ๆก็ยังขี่ไม่ค่อยได้นะครับ
ลองชนน้อง
รถมา
จับจับถูๆ อยู่ก่อนนะครับ ดูเชิงกันไปก่อน มียกด้วยนะครับ
เฮ้ยไปทิ้งรถทำไมเอารถไปด้วย
คุณลุงครับมีคนมาซื้อ
หนูขึ้นเลยขึ้นรถเลยมามามา ขึ้นเลยค่ะขึ้นด้านข้างอ่ะลูกขึ้นด้านข้าง โอเคมาตรงนี้มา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 
สวัสดีครับ
หาไปทำอย่างนั้นไม่เอานะ เดี๋ยวไปชนโดนรถประจอยทำไงอ่ะ
แต่ไม่ใช่เรายืนเอา
ต้องจอดก่อน เจอนั่งเลยลูก ระบุเต่าบ้า มาอยู่ใกล้น้องห่างน้อง3 เมตร ไปเลย
ลุงครับทำไมนะมันเป็นรูเหรอครับ
ตรงไหนครับ แล้วหนูทำไมไม่ขี่อ่ะหนูลากไปทำไมลูก พี่มังกรหาย
นั่งเลยค่ะ
อันหนึ่งหนึ่ง
มา มังกรอยู่ก่อน มาหาพี่มังกรมา อยู่น่ะนะเอามาหาพี่มังกรเร็วๆ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวครับระวังหลัง
ไปตรงนู้นสิเป็นหมอฮุกกรรมนะมังกรนี่นะบอกให้จอดให้น้องไปหาไง น้องไม่ไปแล้วหาต้องจอดเลยฮะ
มาตรงนี้โอ้ยรถนะรถนะมาตรงนี้มาตรงนี้ขึ้นริม
มา
จอดตรงนั้นเลยมังกร
เดี๋ยวให้น้องไปหา
อ่ะ
ไปหาพี่มังกรลูกไปหาพี่มังกร
ไป
กกมือเรียกน้อง
แต่ไฟรอตารอใจ
เออ
แต่ไฟช่วยรอตารอใจ
มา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 
หิวหนูหิว ไปหาแม่ไปลูก
แต่ไฟรอตารอใจ แต่ไฟรอตารอใจ ไฟรอตารอใจ รอตารอใจ โอเค
มามามาไปเลยลุย
นั่นเหรอ
ลุย หิวคุณแม่
หนู ยกมาทางตรงนี้ลูก
รถคันนี้มันต้องเอนตัว
มึงต้องเอาไฟล่อตาล่อใจ
ไปเลยไปหาแม่เลยไป มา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 
บอกแล้วต้องมีไฟไฟหลัง
มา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 
ตาดีตา
มีอารมณ์กำลังเงียน ปะทะไปละ
กว่าจะมา
แล้วไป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 แล้ว
เลขหนึ่งก็หนึ่งแล้วเลขหนึ่งก็หนึ่งแล้ว อ่ะโป๊กขึ้นลูกโป๊กขึ้น อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไป
เหมือนกับไม่เจ็บ ว้าวน้องไม่น่าจะเจ็บแล้วแบบนี้ ติ้งติ้งติ้ง
ยิ้มเลยโอ้
ยิ้มเพราะว่าชอบตรงนั้นแน่ๆเลย นี่ไงดึงยางมา
มาลุย โอเค
มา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 
ยิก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 
เรียกน้องเขาว่า
โอเคแล้วเราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะลูกพี่มังกรสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ สวัสดีครับต้องจอดด้วยนะพี่มังกรพี่มังกรสวัสดีครับน้องสวัสดีค่ะ จ้า สวัสดีจ้า